ล่าสุดเกิดอะไรขึ้นกับน้องอ๊ะอายหมอลำเสียงวิหคพยคำผานออกมาเคลื่อนไหวมันหลายรอบหลายมันก็บ่ไหวคือกันจังซี่แหมเรื่อง
ครับ เอาเกิดที่ยังขึ้น
มารยาทในการเปิดเต็นท์ของศิลปินว่าซั่นเถาะ
อืม
อ่ะแต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังคือเก่าเหมือนเดิมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู้ผู้สู่คนมื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
กับพยาบาลคนโกสุริโยวันทามิตโกไปหนาโกไปหนาอย่างเดียวพี่น้องเอ๋ย
อ่ะส่งกำลังใจสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้กำลังใหญ่เป็นสาวไปคำผานน้องเปลี่ยนไปหรือเปล่าแต่ว่ามันบ่แม่นการเปลี่ยนแปลงให้ผานมารยาทควรมีนิดนึงแล้วตอนนี้น้องเริ่มโตเป็นสาวแล้วว่าซั่นเถาะ
ครับ อืม ครับ
อ้าวสืบเนื่องมาจากโพสต์นี้ของน้องอ๊ะอายเนาะพี่น้องเนาะเกิดอีหยังขึ้นล่ะจังได้ออกมาโพสต์ว่าจังซี่โพสต์นี้หนูขออนุญาตนะคะเนื่องจากว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้มาหลายครั้งแล้วเรื่องมารยาทในการเปิดเต็นท์ส่วนตัวอ่าหนูอยากให้พ่อพ่อแม่แม่ก่อนจะเข้ามาก่อนจะเปิดเข้ามาให้เรียกหรือถามก่อนว่าเข้ามาได้ไหมเพราะจะมีแม่แม่พ่อพ่อบางส่วนบางส่วนพี่น้อง
อืม
จะชอบเปิดเข้ามาโดยไม่ได้ขออนุญาตหรือได้รับอนุญาตบางครั้งหนูก็กำลังใส่เสื้อผ้าอยู่บางทีก็โป๊อยู่หนูอยากให้มีมารยาทหน่อยนะคะเพราะมันเป็นพื้นที่ส่วนตัวหนู
อืม
ไม่ใช่อยากเปิดก็เปิดหนูตกใจมากเพราะอยู่ดีๆก็เปิดเข้ามาเพิ่นว่า
อืม ครับ
อ่าแถมเป็นผู้ชายอีกต่างหากแล้วตอนนั้นหนูเพิ่งถอดชุดเลยโป๊อยู่ถ้าอยากถ่ายรูปหรือเข้ามาในเต็นท์ก็เรียกหรือขออนุญาตก่อนนะคะขอบคุณค่ะ
อืม
อันนี้คือว่าออกมามันหลายครั้งแล้วก็เลยได้มีการออกมาโพสต์เตือนกันนิดนึงว่าสั่นเถาะแต่เบื้องจากโพสต์ของน้องก็ถือว่าน้องก็ให้เกียรติเด้
ครับ อืม
พยคำพานให้เกียรติ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี แม่ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
หลายๆคนก็มีการเข้ามาคอมเมนต์คือจังบอสนุญานุจังสิก็เข้ามาหลานเป็นสาวแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเอิ้นหาแม่ด่วนก่อนก็ได้บ่แม่นหยังพยาผานตั้งแต่กี้น้องอ๊ะอายเข้าวงการมาอยู่กับหมอลำเสียงวิหคตั้งแต่เพิ่นอายุอ่าน้อยๆอยู่ตอนนี้ก็บ่ทันได้ว่าเป็นสาวเต็มตัวเด้อพยาผานแต่ตอนนี้กำลังโตเป็นสาวว่าซั่นเถาะ
อืม อืม ครับ อืม อืม ครับ
บาดที่นี่บางคนก็สิจำภาพตั้งแต่น้องเขามาวงใหม่ๆเป็นเด็กน้อยอยู่อยากกอดอยากหอมอยากออกโอบจังซี่แหมเห็นตามคอมเมนต์ดอกพี่น้องเพิ่นก็ว่าตอนนี้น้องเริ่มโตเป็นสาวแล้วก็ต้องอ่ารักษาระยะห่างให้กับศิลปินนิดนึงด้วยความหักความปรารถนาดีจาก
อืม อืม อืม
เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นพากันคอมเมนต์เข้าไปโซกันดอกให้พานก็เลยเอามาบอกสู่พี่สู่น้องฟังว่าซั่นเถาะอ้าว
ครับ อืม ครับผม อ่ะ นั่นล่ะพี่น้อง เอ่อ แต่ว่าสำหรับโพสต์นี้เนาะพี่น้องเนาะ มัน มันบ่งบอกอะไรหลาย ๆ อย่างจากประสบการณ์ที่ผ่านมา
อืม
เอ่อ ศิลปินหมอร้องหมอลำเจอกันหลาย
ค่ะ
ขโมยเข่าหลังเวทีไปลักของลักมาไล่ในเต็นท์ศิลปิน
อืม
อันนี้เขามีให้เห็น เออ แล้วบัดที่นี่พี่น้องสำหรับปัญหาปัญหาลักษณะนี้ มันก็หลาย ๆ แนวเนาะ บางครั้งอาจจะแฝง
อืม
เอ่อแฝงโตเข้ามาคล้ายๆกับเป็น เอฟ ซี
อืม
เออเปิดเต้นผู้นั้นผู้นี้อันนี้เอ่อเว้ากันไว้ในลักษณะของน้องอ๊ะอายนี่เออ
อืม อืม
ขันคนบ่อยู่ก็เข้าไปลักเอาแม่นบ่ล่ะ
อืม อืม
บัดที่นี่ประเด็นของน้องอ๊ะอายก็คือน้องเป็นสาวเออน้องเป็นผู้หญิงด้วยประการทั้งปวงนั่นล่ะพี่น้อง
อืม
แห่งผู้ชายนี่มันแห่งบ่คือ
อืม
เออแม่นบ่ล่ะ สิเข้าไปเต้นเออสิบ่เป็นผู้หญิงก็ตามพอไส้ก็ตามล่ะพี่น้องควรขออนุญาตเพิ่นก่อนเออ
อืม อืม
อ๊ะอายลูกอยู่บ่เออแม่เข้าไปได้บ่พ่อเข้าไปได้บ่อยู่กับไผ
อืม
เออ เพราะว่าน้องเป็นศิลปินผู้หญิงแฮงเป็นพอหักผู้ชายจังซี่คันบ่มีคนอยู่ในเต็นท์คันเข้าไปเอ่อในหัน สองคน
อืม
ผู้อื่นอ่าสิมองว่าจังไดเจ้าของก็ว่าอยู่แล้วเออเขาเป็นพอหัก
อืม
อืมเขาเป็นพอหักบ่เป็นหยังเขาเป็นพอหักแต่สำหรับสายตาคนอื่นเขาจะมองยังไงเขาจะคิดยังไงกับน้องจังซี่แหม
อืม
เออแล้วความเหมาะสมมันก็คือว่านั่นล่ะแล้วก็มันกันได้หลายๆอย่างพี่น้องกัน
อ้าว อืมมัน ค่ะ
อ่าการเล็กขโมยการลักนั่นลักนี่ลักของซึ่งแฝงโตมาในขาบ
อืม
เอฟ ซี แฟนคลับ อ่ากันหรือว่าเว้นระยะของศิลปินกับพ่อฮักแม่ฮัก
อืม
อืมอืม
นี่นี่ล่ะเพิ่นว่ารักศิลปินชื่นชอบศิลปินเฮาต้องให้เกียรติศิลปินแล้วก็
อืม
รักษาระยะห่างให้มันพอดามพอดีพะพาน
อืม
บ่แม่นห่างจนเกินไปบ่แม่นไกลจนเกินไปจนน่าเกลียดจังซี่แหม
อืม
ทุกคนโดยพื้นฐานแล้วเนาะมนุษย์ก็ต้องการความเป็นส่วนตัวบางครั้งพะพาน
อืม
แม่นบ่ล่ะคะจันคะซันเพิ่นบ่เฮ็ดเต็นท์ส่วนตัวเจ้าของเด้
อืม
แม่นบ่ก็ไปอยู่เต็นท์ร่วมแม่นบ่อ่าสิบ่ดีบ่จังซี่แหมบ่ได้เสียเวลามากางเต็นท์ส่วนตัวไปอยู่เต็นท์ร่วมเลยจังซี่แหมแต่มันบ่แม่นพี่น้องทุกคนน่ะล่ะก็ต้องการพื้นที่ส่วนตัวลงจากเวทีแล้วจังซี่แหม
ครับ อืม อืม
อาจสิอยากหลับอยากงีบช่วงที่บ่ทันได้ขึ้นฉากขึ้นทำการแสดง
อืม
แล้วก็ช่วงเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอีหยังซี้เนาะพี่น้องเนาะ
เปลี่ยน เออ อืม
อ้าวนั่นล่ะก็ตามนี้เนาะพี่น้องเนาะเชื่อว่าถ้าน้องบ่ออกมาโพสต์หลายบ่ออกมาเว้าหลายหลายๆคนอาจสิบ่เข้าใจปัญหา หรือว่าแม้แต่น้องออกมาโพสต์แล้วจังซี่บางคนอาจสิว่าโอ้ดังแล้ว
อืม อืม
อ่าเปลี่ยนไปบ่
อืมเข้าถึงโตยากติ
แต่ว่าสำหรับ อ่าเข้าถึงตัวยากแต่สำหรับน้องอ๊ะอายก็คือนี่ล่ะเข้าได้แต่ขออนุญาตก่อนถามน้องก่อนว่าน้องสะดวกไหมอ่าอยู่ในเวลาที่เหมาะสมหรือเปล่าเปลี่ยนชุดหรือเปล่าเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้บ่อ่าแม่นบ่ล่ะ
อืม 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 อืม
บาดที่นี่ตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับอ๊ะอายสกุณาพรตอนนี้กำลังโตเป็นสาวพยาพาน
ครับ
เอฟ ซี แฟนคลับผู้ลางคนเพิ่นก็ติดตามมาตั้งแต่ ขึ้นวงใหม่ๆตอนนั้นยังเป็นเด็กน้อยอยู่ว่าซั่นเถาะบาดที่นี่บางคนอาจสิคิดว่าลูกสาวอ่ายังเป็นเด็กน้อยอยู่คือเก่ามันก็บ่แม่นเด้เวลาเปลี่ยนแม่นบ่
อืม อืม อืม
อ่าจังใดล่ะร่างกายคนเฮามันก็เปลี่ยนไปนำ
อืม
อืมพื้นที่ส่วนตัวก็ต้องให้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 เกียรติเพิ่นจักหน่อยว่าซั่นเถาะ
ความเหมาะสมมันก็เปลี่ยนไป
ความเหมาะสม
เออแม่นบ่ล่ะคันเป็นพ่อฮักแม่ฮักกันเอ่อไปหยอกเด็กน้อย
อืม
เออ อ่าแปดปีเก้าปีจังซี่
อืม
มันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเด้
อืม
ไปหยอกเล็กน้อย
อืม
สามขวบสี่ขวบไปอุ้มไปหยังมันก็บ่เป็นหยังแม่นบ่เออแต่ถ้าเอ่อสิบสี่สิบห้าอิหยังที่ว่าเริ่มเริ่มมันดูบ่เหมาะสมเฮาวิเคราะห์เอาเลยว่าความเหมาะสมมันส่ำใดนั่นล่ะ
อืม อืม
ระยะห่างมันก็จะต้องเว้นออก
อืม
อืมตามวัยตามช่วงวัยเอ่อตามสถานภาพแม่นบ่คั่นอ่ะก็ว่ากันไปนั่นล่ะแอดมินน้อย
อืม <coughs> อ่ะส่งกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรวันแรกเป็นไงวันนี้ก็ยังเป็นเหมือนเดิมแม่นบ่อันนี้คือเฮามองเข้าไปน้องก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอีหยังแค่ว่าร่างกายที่เปลี่ยนแปลงก็คือเป็นผู้ใหญ่ขึ้น
แม่นบ่คั่น อืม อืม
เริ่มโตเป็นสาวความคิดความอ่านบ่ต้องเบาหอดบ่ถึงถือว่าเป็นเด็กที่มีทัศนคติวิสัยถือว่า
อืม
เยี่ยมยอดเลยสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรเป็นพลังบวกให้กับทุกคนแม่นบ่เฮาสิเห็นศิลปินอ่าขึ้นใหม่คือจังน้อง
แม่น
ธิดาลาวจังซี่แหมพ้องจะไปเห็นเอื้อยจังซี่ก็แล่นกอดเลยด้วยความฮักความหอมผู้เป็นเอื้อยส่งพลังฮักให้ผู้เป็นน้องได้รับพลังสื่อกันได้สัมผัสกันได้ก็เกิดความฮักต่อเอื้อย
ธิดาลาว อืม แม่น
แม่นบ่
แล้วน้องอ่าสำหรับน้องอ๊ะอายเนาะเฮาสิเห็นตลอดเวลาศิลปินอ่าเกิดดราม่าหรือว่ามีคนบ่เข้าใจคือจังพ่อนกจังซี่
อืม อืม อืม
ย่านุแล้วก็ศิลปินในวงสุผู้สุคนที่เจอปัญหาอันนั้นอันนี้สิเห็นได้ว่าน้องอ๊ะอายนี่ล่ะสิเป็นคนแรกๆที่ออกมาส่งกำลังใจให้อ่าสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะเป็นอ่าแต่พลังบวกให้กับทุกคนอีหลีอ่ะ
อืม อ่ะ
นี่คือเรื่องราวในมื้อนี้พี่น้องน้องอ๊ะอายออกมาแจ้งข่าวมาฮัลโหลโปข่าวบอก เอฟ ซี พอ เอฟ ซี แม่สุผู้สุคนให้เข้าใจตรงกันเด้อเออพื้นที่ส่วนตัวเออแม่นบ่ล่ะอ้าวจังซั่นพี่น้องสำหรับมื้อนี้เฮาสองคนก็สิจากลาลาจากพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังสู่ผู้สู่คนพี่น้องทุกคอมเมนต์ทุกยอดวิวถือว่าเป็นกำลังใจให้สำหรับคนเฮ็ดคลิปพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ